สวัสดีครับ เรามาดูนะครับในขั้นตอนที่ 15 ของเราครับว่าเราจะสั่งงาน AI นะครับผสมผสานกับการทำแอนิเมชันได้อย่างไร ครับผมสำหรับโปรแกรมที่ใช้ในการทำแอนิเมชันครับจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Milkshape 3D ครับโดยที่ตัวโมเดลนั้น คุณสามารถนะครับที่จะสร้างได้จาก 3D Max หรือว่าตัว Maya นะครับ ครับสำหรับ เรื่องของแอนิเมชันนะครับในโปรแกรม Milkshape 3D ครับจะประกอบไปด้วย Joints นะครับซึ่งจะควบคุมตัวละครโมเดลของคุณ ซึ่งคุณจะต้องมีการสร้าง กระดูกในลักษณะ bone นะครับที่เป็นเส้นสีเหลืองนี้ นะครับพร้อมมีจุดหมุนนะครับสำหรับการทำแอนิเมชัน และก็ใช้ Joint นะครับในการสร้างเฟรมแอนิเมชันนั่นเอง โดยในตัวอย่างนี้ครับผมได้มีการสร้างเฟรมแอนิเมชัน ไว้ 2 ส่วนนะครับ ก็คือในเรื่องของการเดินกับเรื่องของการโจมตี เบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้เรียนรู้ ผสมผสานกับการเขียนโปรแกรมด้วยคำสั่ง AI ครับ ก่อนอื่นครับ เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม Anim นะครับบนตัวโปรแกรม Milkshape ถ้าหากเรามีการทำ Frame Animation ไว้ครับ ลักษณะของเส้น Vertex จะเปลี่ยนเป็นเส้นสีเทา นะครับและโปรแกรมจะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่ โหมดของ Animation สำหรับเฟรมที่ผมได้ทำไว้ครับก็คือในเรื่องของการเดิน นะครับ โดยที่ตัว โปรแกรม Milkshape ครับจะรายงาน current frame นะครับในช่องนี้แล้วก็ total frame ก็คือจำนวนเฟรม ที่อยู่ในตัวโมเดลนี้ทั้งหมด สำหรับเฟรมของการเดินครับ จะเริ่มตั้งแต่เฟรมที่ 1 ครับ ถึงเฟรมที่ 25 นะครับ เฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 25 ครับจะเป็นเฟรมของการเดิน แต่สำหรับเฟรมที่ 25 เป็นต้นไปครับจนถึงเฟรมที่ 30 จะเป็นการนั่งโจมตีนะครับในลักษณะนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับเฟรมแอนิเมชันที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ จะเป็นการสร้าง เพื่อที่ให้ตัวละครนั้นเดินอยู่กับที่ นะครับจะไม่มีการเดินเคลื่อนที่ นะครับ แต่สำหรับการที่จะสั่งงานให้มีการเดินเคลื่อนที่นั้นเราจะใช้คำสั่ง AI นะครับในภาษา Dark Basic เป็นตัวสั่งงาน พร้อมกับการสั่งให้นะครับมีการเล่นเฟรมของการโจมตี ในเฟรมที่ 25 ถึงเฟรมที่ 30 นะครับถ้าเราทำเฟรมแอนิเมชันพร้อมแล้วครับคลิกปุ่ม Anim เพื่อที่จะออกจากโหมด Animation นะครับเราจะเห็นว่าจุด Vertex ของ ตัวละครที่เราได้ทำนั้นจะกลับกลายเป็นเส้นสีขาว แล้วเราก็คลิกที่ไฟล์ครับเลือก Export นะครับเลือกเป็น DirectXJT ครับ แล้วเราก็ทำการเซฟไฟล์เหล่านี้นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของ text file ที่มีนามสกุลเป็น DirectX นะครับ จะได้เป็นไฟล์ที่เป็นลักษณะงานโมเดลออกมา แล้วเราก็จะทำการเขียนโปรแกรมครับในภาษา Dark Basic เพื่อที่ทำการโหลดเอาตัวละครเข้าสู่ตัวเกมครับโอเคครับ เราไปที่ Text Editor ครับ ซึ่งจะเป็นหน้าต่างนะครับที่ใช้ในการเขียน source code เพื่อที่จะสั่งงาน เพื่อที่จะให้ AI ทำงานนั่นเอง โดยที่ภาษาทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดได้ถูกอธิบายตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะครับถึงขั้นตอนที่ 14 ซึ่งจะมีในเรื่องของการ start ระบบ AI ขึ้นมานะครับ มีเรื่องของการโหลดโมเดลผู้เล่นเข้ามาครับ แบ่งฝ่ายผู้เล่น จากนั้นครับโหลดโมเดลตัวละครศัตรูเข้ามาครับ แล้วก็กำหนดคุณสมบัติ แล้วก็แบ่งฝ่ายของตัวละครศัตรูนะครับ เรียนรู้ถึงการใช้คำสั่ง debug นะครับ เพื่อตรวจสอบว่าคุณสมบัติต่างๆ ได้ถูกสร้างขึ้นให้กับตัวละครศัตรูแล้วหรือไม่นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของโค้ดที่เราจะเขียนใน do loop นะครับ ว่าในตัวอย่างนี้เราจะสั่งให้ frame animation ที่เราได้มีการทำท่าเดิน แล้วก็ทำท่านั่งโจมตีนั้นทำงานได้อย่างไร เราจะเขียนโค้ดครับไว้ที่ในส่วนของ do loop เสมอนะครับในการตรวจสอบเรื่องของการมองเห็นนะครับของตัวละครศัตรูเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ว่าศัตรูนั้นมีความสามารถในการโจมตีได้หรือยังโอเคครับ เข้ามาสู่ในส่วนของโค้ดที่เราจะสั่งงานนะครับ ว่าเราจะสั่งงานให้ตัวละครศัตรูนั้นนะครับ เดินในเฟรมแอนิเมชันที่ 1 ถึง 25 นะครับ และสั่งให้ตัวละครศัตรูนั้นโจมตีนะครับในเฟรมที่ 25 ถึง 30 โดยที่ในภาษา Dark Basic ครับ มีคำสั่งที่ใช้ในการเล่นเฟรมแอนิเมชันของโมเดลที่เราได้ Export ออกมาอยู่แล้วครับซึ่งเราสามารถที่จะเล่นทีละเฟรม หรือว่าเล่นทุกเฟรมที่อยู่ในไฟล์นั้นก็ได้นะครับ โดยการใช้คำสั่ง loop object โอเคครับ ผมได้มีการสั่งนะครับ ตัวละครศัตรูครับให้มีการเล่นเฟรมแอนิเมชันดังนี้นะครับคำสั่งหลักนะครับที่เราจะได้เรียนรู้ในตัวอย่างนี้ก็คือ AI set entity control นะครับ โดยที่ AI set entity control นั้นมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ automatic กับแบบ manual นะครับ AI set entity control นะครับ ในแบบ manual ก็คือ parameter เป็น 0 แต่ถ้าเป็นแบบอัตโนมัติครับก็คือเป็น 1 ซึ่งนะครับ ขออภัยครับพิมพ์ตกหล่นนิดนึงครับ ผมจะใส่การเดินไว้ที่นี่นะครับ ตัวละครศัตรูตัวที่1นะครับ โดยผมได้บอกว่า AI get entity can see นะครับ เป็นคำสั่งที่อยู่ในโหมดของ AI สำหรับการตรวจสอบการมองเห็นของตัวละครศัตรู โดยที่จะมีพารามิเตอร์ก็คือพารามิเตอร์ของตัวละครศัตรูที่เราจะตรวจสอบ และตำแหน่งของผู้เล่นทางด้านแกน x นะครับ ตำแหน่งของผู้เล่นทางด้านแกน z และค่าตำแหน่งของผู้เล่นทางด้านแกน y ซึ่งถูกกำหนดเป็น 100 นะครับ ตามความสูงของโมเดลที่คุณต้องการ เราตรวจสอบการมองเห็นครับของตัวละครศัตรูกับผู้เล่นนะครับตำแหน่งของผู้เล่น ถ้าตำแหน่งของผู้เล่นเดินเข้ามาอยู่ในระยะที่ตัวละครศัตรูนั้นสามารถที่จะเห็นได้นะครับ คือศัตรูมีการสร้างการมองเห็นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากขั้นตอนที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของ AI มาศัตรูมีการสร้างการมองเห็นนะครับ ถ้ามีการมองเห็นก็จะทำการคืนค่าออกมา และเราก็จะใช้ if นะครับในการตรวจสอบว่ามีการมองเห็นแล้วหรือไม่ ถ้ามีการมองเห็นครับ เราก็จะใช้การ control AI set entity control เพื่อที่จะสั่งงานให้ตัวละครศัตรูนั้นนะครับทำงานตามที่เราต้องการ หรือว่าอาจจะทำงานในโหมดที่เป็นอัตโนมัตินะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ โดยที่ถ้ามีการมองเห็นครับ มีการสร้างตัวแปรให้มีค่าเป็น 1 เช่นเดียวกัน ก็คือมีการสร้างตัวแปรเพิ่มเติมด้วย โดยการสร้างตัวแปรที่ชื่อ c โดยเราจะเอาตัวแปรที่ชื่อ c เท่ากับ 1 นี้นะครับ ไปตรวจสอบเปรียบเสมือนกับมีการมองเห็นแล้ว ตอนนี้ c เท่ากับ 1 คือมีการมองเห็นนะครับ เราก็เอา c ไป test ในเงื่อนไขนี้นะครับ โดยที่บอกว่าถ้า c เท่ากับ 1 และนะครับก็คือไป and กับ AI get entity can fire animator 1 คือตัวละครศัตรูสามารถที่จะพร้อมที่จะโจมตีแล้ว และมีการมองเห็นแล้วนะครับ จะสั่งให้ fight เท่ากับ 1 fight เท่ากับ 1 ก็คือสามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็เขียนเงื่อนไขตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งถ้าสามารถต่อสู้ได้แล้วก็จะสั่งให้เล่นเฟรมของการโจมตีทันที ก็คือท่านั่งยิงนั่นเองนะครับ end if ก็คือการจบเงื่อนไข ในกรณีที่เป็นเท็จนะครับ เราก็อาจจะบอกว่า AI set entity control ให้เป็นโหมด 1 นะครับ แล้วก็สั่งให้ตัวละครศัตรูนั้นมีการเดิน ก็คือถ้ามองไม่เห็นก็ให้เดินไปเรื่อยๆ ลักษณะจะออกมาเป็นประมาณนี้สำหรับตัวอย่างนี้ครับ โอเคครับ ตัวอย่างนี้ประกอบกับตัวอย่างที่ 14 ที่ผ่านมาครับ ก็คือการใช้การมองเห็นก่อน เป็นจุดเริ่มต้นในการสั่งงานในการเล่นเฟรมแอนิเมชันต่อจากนั้นครับ ถ้าตัวละครศัตรูมีการมองเห็นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้การตรวจสอบของการ ที่ตัวละครศัตรูนั้นมีความพร้อมในการโจมตีหรือไม่ ถ้ามีความพร้อมในการโจมตีแล้วนะครับ เอาไป and กับการมองเห็น โดยที่คุณสมบัติของการ and นะครับของ Dark Basic ก็คือ ถ้าเป็นจริงทั้งคู่นะครับ ก็จะทำตามเงื่อนไขนั้นทันที โดยที่เราจะสั่งงานให้เล่นเฟรมแอนิเมชันตัวต่อๆไปได้ และคำสั่งเหล่านี้ครับถูกรวบรวมไว้ใน หนังสือที่แถมกับวิดีโอ training เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น สิ่งที่ทุกคนนำไปสร้างได้ในเกมทุกเกมนะครับ รูปแบบของการตรวจเช็คแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการมองเห็น ตรวจสอบความสามารถในการต่อสู้ หรือกระบวนการที่จะมีการสร้างตัวแปร string ครับ เพื่อที่จะเก็บตัวแปร string ไปสั่งงาน frame animation ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ครับผมจะกด save ที่หน้าต่าง Editor ครับ แล้วลองไปดูผลลัพธ์ของการรันในตัวอย่างนี้ครับ ผมกด F5 บนคีย์บอร์ด ครับ ตอนนี้เรา render สู่ตัวเกมครับ โดยที่ในตัวอย่างนี้เรามีการสร้าง matrix ที่เป็นลักษณะของตารางสีขาวนะครับ รูปแบบของ พื้นดินหรือว่าท้องฟ้าเรายังไม่ได้ใส่ไว้ในตัวอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นผู้เล่นนะครับ มีการเดิน เล่นเฟรมแอนิเมชันการเดิน นั่นคือเรามีการสั่งให้นะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการมองเห็นและการมีความพร้อมในการโจมตีนะครับ เราก็จะสั่งให้ตัวละครศัตรูนั้น อาจจะมีการเดินลาดตระเวนตามจุดต่างๆนะครับ ตามที่เราได้ เรียนรู้ในส่วนของการสร้าง path ของการเดินลาดตระเวน นะครับ เราอาจจะสั่งให้ศัตรูเดินลาดตระเวน ถ้ายังมองไม่เห็นผู้เล่น แต่เมื่อผู้เล่นเดินเข้าไปนะครับ ในระยะที่ตัวละครศัตรูสามารถที่จะมองเห็นได้แล้วนะครับ ก็คือตัวละครศัตรูจะมีการใส่คุณสมบัติของการมองเห็น ระยะทางในการโจมตีเป็นต้น แต่ว่าสถานะของตัวละครศัตรูตอนนี้บอกว่า stop it นะครับ ก็คือยังไม่โจมตี แต่เมื่อผมเดินเข้าไปในระยะที่ตัวละครศัตรูสามารถมองเห็นได้ นะครับ ก็คือภายในเส้นครึ่งวงกลมนี้เป็น เปรียบเสมือนกับระยะการมองเห็นของตัวละครศัตรูนะครับ ที่เราได้จากคำสั่งการใช้ AI debug ของเรา สำหรับวงกลมตัวนี้ก็คือ radius ของตัวละครศัตรูครับ ซึ่งปรากฏได้จากการใช้คำสั่ง AI debug radius เช่นเดียวกัน ผมกำลังจะเข้าสู่ระยะสายตาการมองเห็นของตัวละครศัตรูครับ นะครับ ตอนนี้ตัวละครศัตรูก็มีความพร้อมที่จะโจมตีแล้ว นะครับ แต่ยังขาดอีกบางคำสั่งไปก็คือการ point point ก็คือการสั่งให้ตัวละครโมเดลครับ หันมามองทางผู้เล่นนะครับ ซึ่งขาดคำสั่งนี้ไป ก็เลยทำให้ตัวละครศัตรูเล่นเฟรมการโจมตีครับ ในที่นี้นะครับเราสามารถที่จะใส่กลไกของการโจมตีให้กับตัวละครศัตรูได้ทันทีครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโค้ดของการยิง Object ลูกกระสุนนะครับ ตัวอย่างของเทคนิคการยิงจะอยู่ใน Basic FPS Volume 1 นะครับที่ได้นำเสนอไปแล้ว โอเคครับสำหรับตัวอย่างของการ ใช้คำสั่ง AI ในขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ